อาจารย์ครับ ทีนี้ เมื่อมีโครงการอย่างนี้แล้วเนี่ยเพื่อนช่างจะเข้าร่วมโครงการนะครับและการเตรียมตัวเนี่ยช่างจะเตรียมตัวอย่างไรสำหรับโครงการครั้งนี้
เริ่มแรกก็ต้อง
เรามีอะไรนะสติกเกอร์ใช่ไหม
ครับ
เรามีสติกเกอร์ติดที่
ต้องซื้อผลิตภัณฑ์
ของไทยแซท
ไทยแซทครับ
แปะที่
ผลิตภัณฑ์นี้ก็คือ
ฝากล่อง
กล่อง set-top box
อืมกล่องเครื่องรับตอนนี้รู้สึกน่าจะมีประมาณสี่รุ่น
อ่า ครับ ครับ
ด้วยกันนะครับ อ่ารุ่น Best One Bit นี่ก็คือ
ครับรุ่นที่หนึ่ง
รุ่นฮิตของเราเลยนะครับที่ขายดิบขายดีเลยนะครับรุ่นที่สองก็
ครับยอดฮิต ครับ
Best to Bit
ครับ
นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เพื่อนช่างที่เอาไปเล่นแล้วก็จะรู้เลยว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับรุ่นที่สามก็เป็นรุ่นของน่าจะเป็นเอ่อ
ครับ
อ่า เคยู
อาร์ วี
Band ของไทยแซทนะครับ
อ๋อ ครับ
อ่าเป็นเค
ก็คือ
ยู Band ไทยแซทเป็นเครื่องรับของไทยแซทเลย เคยู
ครับ
Band นะครับ
ครับ
อันที่สี่ ก็เป็นเครื่องรับรุ่นอาร์
อาร์วี
วี
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ด พยัคฆ์ร้าย
ครับ
นะครับตัวนี้ก็สุดยอดของการขายเลย
ครับ
ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของสติกเกอร์แปะไว้ที่ฝากล่อง
ครับ
นะครับให้สังเกตสติกเกอร์ที่แปะฝากล่องนะครับ ตรงนี้เมื่อแปะเมื่อเห็นสติกเกอร์ตัวนี้แล้วเนี่ยนั่นแหละคือสิ่งแรกที่เราจะต้องเก็บสะสมไว้
ครับ
นะครับวิธีการง่ายๆเลย นะครับขั้นแรกเนี่ย ให้ตัดสติกเกอร์ นะครับเดี๋ยวให้ทำให้ดูนะครับตัดสติกเกอร์ออก
ครับ
นะครับ พอตัดออกมาแล้วชิ้นส่วนนี้ทำอะไรได้บ้างขั้นแรกเลยนี่ก็คือตัดออกมาแล้วปั๊บเขียนชื่อ ที่อยู่ให้ถูกต้องตัวบรรจงชัดเจน
ครับ ครับ
นะครับเบอร์โทรศัพท์อีเมลที่ติดต่อได้
ครับ
นะครับ ขอให้เขียนนะอย่าพิมพ์เป็นกระดาษแล้วก็เอามาแปะกาวนะเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเกิดว่าเผื่อ
แล้วมาแปะไม่เอาห้าม มันหลุดลอกหรือจะไปแกะอะไรกันอีกนะครับ
ร้านค้าบางร้านค้าดึงออก เออไปดึงออกแปะชื่อตัวเองเข้าไป
ครับ
ก็จะเป็นปัญหา
ครับ
นะครับฉะนั้นก็ให้เขียนชื่อที่อยู่ด้วยปากกาลงที่กระดาษเลย
อ่าเดี๋ยวก็
เสร็จเรียบร้อย นะครับ นำชิ้นส่วนนั้นมาที่ร้านค้า
ครับ
ที่ร่วมรายการอยู่นะครับที่เราซื้อของมานั่นแหละ
ครับ
ครั้งที่หนึ่งเขาเรียกว่าคุ้มที่หนึ่งมันมีอยู่สองคุ้ม คุ้มที่หนึ่งสามารถ เอา ไอตัว
ฝากล่อง
ฝากล่องที่มีสติกเกอร์เนี้ย
มีมูลค่าขั้นต้นก่อนละ
อ่า
กลุ่มที่หนึ่ง
คุ้มที่หนึ่งก็คือ ห้าบาท
ห้าบาท
เอามาแลกซื้ออะไรในร้านเขาก็ได้ นะครับ
สินค้า
แทนเงินสดเลยห้าบาท
ไม่ ครับ
อืม
เอามายี่สิบใบก็ได้ร้อยหนึ่งละ
ถึงนะอาจารย์ห้าสองเป็นสิบก็เท่ากับ
ครับ ครับหนึ่งร้อยบาทครับซื้อของได้
หนึ่งร้อยบาท สมมติแต่ของมีมูลค่าสักสี่ร้อย ก็จ่ายเงินแค่
ก็ สามร้อย
สามร้อย
ครับ และที่เขียนที่อยู่มาทั้งยี่สิบใบเนี้ย
นะครับ ก็
ส่งชิงโชคงากลุ่มที่สอง
คุ้มที่สอง กับทางร้านค้าเนี่ยเขาไม่ทิ้งแน่นอนเพราะว่าถ้าเขาทิ้งเขาเป็นไงฮะขาดทุน
ครับ ขาดทุนฮะเพราะเขาต้องมาแลกเงินกับเรากับไทยแซท
อ่าเขาจะต้องมาแลกเงินกับไทยแซทนี่คือไทยแซทเราป้องกันไม่ให้ลูกค้าทิ้งเออไม่ให้ร้านค้าทิ้งของเรา
เพราะไทยแซทให้เงินไป ครับ ครับ
นะครับ งั้นคุ้มที่สอง
ซึ่งจะเป็นปัญหากันบางเจ้าเกิดเรื่องครับ
ใช่ครับ เขาก็จะเอามาแลกเงินกลับไป
ครับ
ถ้าเขาทำหาย หนึ่งชิ้น
เขาก็เสียห้าบาท ครับงั้นเขาต้องปกป้องไว้อย่างดีเอามาแลกกับไทยแซท
ใช่
นะครับ
นะครับ
ทางช่างก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง กล่องหายฝากล่องหาย
อ่าฝากล่องไม่หายแน่นอน
นะครับ ไม่หายแน่
นะครับ
ส่งครับ
ก็มีถึงสองคุ้มด้วยกัน
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวก็ดูตามตัวอย่างเราจะขึ้นภาพให้ดูครับ
คุ้ม เดี๋ยวทำให้ดูนะครับคุ้มที่หนึ่ง อ่าเงินสด
ครับมูลค่าห้าบาท
ห้าบาท นะครับแทนเงินสดเลยมูลค่าห้าบาทคุ้มที่สองชิงตั๋วตอนประมาณเดือนมีนาคมวันที่สิบเจ็ด
ครับ ครับ ครับวันนั้นมาจับฉลากเลย
นะครับจะมีจับฉลากแล้วก็จะแจ้งกันทั้งหน้า
ครับ
Webbord
ครับ
นะครับแจ้งออกไปทางสื่อหน้า Webbord ทางเฟซทางอะไรต่างๆว่า
ครับ
ใครได้ไปบ้าง
ครับ
นะครับอาจารย์ครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะไปเนี่ยเราตัดสินใจแล้วว่าจะไป เกาหลี
ครับ
ครับเดือนที่ไปก็น่าจะประมาณเดือนเมษา
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยเท่าที่ผมเคยไปเนี่ยเขาเรียกว่าช่วงใบไม้เปลี่ยนสี
ไม้ผลิ ครับ
โอ้โหภาพถ่ายออกมาสวยมากอาจารย์
ครับ
เมษาบ้านเขาเนี่ยอากาศเย็น
เย็นกำลังดี
กำลังสบายเลยอากาศน่าจะประมาณสักสิบกว่าองศา
ครับ ครับ
สำหรับบ้านเราคือ หนาว
หนาว
นะครับหนาวเลยนะอากาศขนาดนี้นะครับแต่ว่าโอ้โหเดินเที่ยวสนุกมากสบายๆทีนี้แหล่งท่องเที่ยวมีอะไรยังไงบ้างโดยประมาณอาจารย์โดยประมาณ
ครับ ครับครับ อย่างนี้ผมจะแบ่งเป็นส่วนๆไป แหล่งท่องเที่ยวคือสถานที่ท่องเที่ยว นะครับ อย่างเช่นหมู่บ้านฝรั่งเศส
ครับ
อันนี้เตรียมกล้องถ่ายรูปไปเลย ภาพสวยอาคารมีสีสัน
เพราะอาคารเขามีสีสัน
มีเป็นแหล่งแหล่งช็อปได้ด้วย
ครับ
จริงๆแล้วในที่นี้ ที่หมู่บ้านฝรั่งเศสเนี่ยจริงๆแล้วมีที่พักนะ
อืม
อ่าแต่เราไม่ได้พักนะครับหมู่บ้านฝรั่งเศส
ครับ
ไปพระราชวังเคียงบ็อก
อืมเป็นพระราชวังโบราณที่ทางเกาหลีเขาอนุรักษ์เอาไว้
นะฮะ ครับยังสวยไม่ใช่เป็น
ตั้งแต่สมัยโอ้นานมาก
สมัยชิลล่าก็ราวๆถ้าเปรียบเทียบประเทศไทยก็ก็เรียกศรีอยุธยา
อืม
แต่ของเขาเนี่ยฟื้นฟูแล้ว
บูรณะไว้อย่างดี
ครับไม่ใช่เป็นซากแบบอยุธยาของเรานะที่ไปดูซากอันนี้ไปดูสวยงาม
อืม อืม
ไปพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเขา
ครับ
นะครับ อันนี้ก็หนึ่งสองที่ละ
ครับ
ต่อมาก็ไป แหล่งถ่ายหนังเลย
อืม
เกาะ
นามิ
นามินะครับเรียงเกาะนามิ
อืมครับ ครับ
ก็ช่วงเดือนผมไปตอนนั้นผมไปพฤษภา ต้นไม้ดอกไม้ก็สวย
สวยดอกซากุระเยอะมาก
นะ ครับเพราะมันออกครับ นี่ก็ข้ามเรือไปมีเรือข้ามฟากไปข้ามไปเที่ยวเกาะ
ครับ อืม ครับ
ก็เป็นแหล่งถ่ายหนังนะครับ
อืม
อันนี้ก็สวย
ครับ
ถ้าไปหนุ่มสาวได้ ก็ดี
เดินจูงมือกัน
เดินจูงมือกันนะครับ
และที่นั่นถ่ายรูปได้สวยมาก
สวยมากนะมีมุมให้ถ่ายอะไรเยอะแยะนะครับ ต่อไปก็ครับ
ก็ อ่า อ่าเขาเรียกว่าไปเล่นเครื่องเล่น
อ่าเล่นเครื่องเล่นต่อไปเล่นเครื่องเล่นก็ ไปที่เอเวอร์แลนด์
อืม
นะครับเอเวอร์แลนด์ก็เป็นสวนสนุก
ของบริษัท
ซัมซุง
เป็นผู้สร้างเอาไว้นะครับใหญ่โต
ผู้สร้างเอาไว้ฮะ ครับ
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเลือกช่วงเวลาที่คราวนี้คราวที่แล้ว คนเยอะไปนิดนึงแต่คราวนี้เราจะเลือกช่วงที่มันไม่ตรงกับวันหยุดของเขา
ฮะ ครับวันที่ไอ้ครั้งที่แล้วเราไปหน้าหนาวแล้วตรงกับวันหยุดของเขา
อืมมันก็เลยคนเยอะ
ก็คนมันเยอะ ครับเลยก็
อ่า
ไม่ค่อยชุ่มฉ่ำในการเล่น
การเล่นก็เล่นน้อยไปนิดนึง
ครับ
ส่วนอาหารการกินนี่เพียบ
ฮะ
นะครับพร้อมนะฮะอย่างไปคราวนี้เนี่ยอาจารย์ เพื่อนช่างหลายคนเขาบอกว่า จะไปได้ยังไงได้ค่าตั๋วมาแล้วค่ากินค่าอยู่จะทำยังไง
อ๋อคืออย่างนี้
เข้าใจผิดไหมเข้าใจผิดไหมเรื่องนี้
เข้าใจผิดนะ ขอเรียนให้ทราบเลยไทยแซทจัดเนี่ยนะครับคืออย่างนี้เดี๋ยวผมเล่าเรื่องนี้เก่าๆนิดๆเนี่ยผมเนี่ยเคยไปเกาหลีมาหลายครั้งแล้วไป
ครับ
วี ไอ พี ทุกครั้ง
อืม
นะครับ วี ไอ พี นี่ค่าใช้จ่ายแพงมาก ก็คิดว่าไทยแซทที่จัดนะนะก็คงธรรมดาแต่ขอบอกครับ เยี่ยม
อืม
เรื่องอาหารการกินนี้เพียบทุกมื้อครับ
ครับ
ไม่เพียบบอกผมว่าอย่างนี้แล้วกัน ผมไม่เสิร์ฟให้เลย
ต้อง
ไม่มีปล่อยให้ท่านไปนั่งรอว่าของไม่มีกินหมดแล้วไม่มีของไม่มีนะครับเสิร์ฟตลอดนะครับประสบการณ์ที่ ไทยแซทเมื่อปีห้าหกเมื่อต้นปีนี้นะครับ
นะที่ที่จัดมา
ครับ ท่านดูนะครับเนื้อย่างนะครับมันไม่เหมือนประเทศไทย มันหนาหนานุ่มๆ โอ้ยท่านเอ้ย เหล้า
ครับ
เรียกเหล้าอะไรนะจ๊ะ
ซาจู
ซาจู อะ
กินแล้วกัน
แหมผมมันไม่กินเหล้าไงแต่อาหารเนี่ยสุดอร่อยผมเนี่ยเป็นคนเลือกอาหารใครๆก็รู้สุดอร่อย
อืม อร่อย ครับ
แล้วก็
อาหารที่นั่นก็อาหารสุขภาพด้วยนะ
ครบทุกมื้อ อาหารครบทุกมื้อ
มีผสมโสมมีนู่นมีนี่ฮะเยอะ
ครับ ครับ อาหารอะไรที่ดังๆมีหมดไม่ว่าจะเนื้อย่างหมูย่าง
นะครับ
ย่างมีหลายวิธีนะมีทั้งหมดสามอย่างเนี่ยสามมื้อเราก็จะเกิด เอ่อ ไก่
อืม
ตุ๋นโสม
ครับ
ก็มีอาหารทะเลพวก ไอ้ขาปู
อืม
ยาวขนาดนี้
ครับ
ขาปู ทุบกินแล้วดึงมา
อร่อย
อร่อย ไม่ใช่กับไม่ใช่เลี้ยงอาหารธรรมดาเลี้ยงอาหารอย่างเยี่ยม
อืมก็ดีอ๋อตกลงแล้วเนี่ยหมายความว่าการจับฉลากคราวนี้เนี่ย
ครับ อ่า
เพื่อนช่างก็ ไม่ต้อง เตรียมเงินไปเพิ่ม
ครับไม่ต้องเตรียมเงินเพิ่ม
สำหรับ ไปคือไปอยู่ไปกินทั้งหมด
ครับ
ในมูลค่านี้จ่ายหมดแล้ว
ทั้งที่เที่ยว ที่อยู่
ครับ
ที่กินไทยแซทจัดให้หมด
นอกจากว่าเอาเอาแค่เอางี้ครับก็คือมีค่ารถมาที่สนามบิน
ครับ
กับค่ารถกลับพอ
ครับ
ก็แค่นั้นก็พอแล้ว
ส่วนไปอยู่นู่นก็เหมือนเราไปเดินที่ไหนเราอยากซื้อหมากฝรั่งซื้อ
อืมก็เตรียมเงินไปเผื่ออยากจะซื้อของฝาก
น้ำดื่มอะไรเลย เอาไปสัก ถ้าไม่ซื้อของฝากไปสักสองพันสามพันก็อยู่แล้ว
อ่าพันสองพันอ่าประมาณนั้นก็ได้ละ
อ่า ถ้าซื้อของฝากที่นั่นมีสม
แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อน
ระดับหนึ่ง
อ่าใช่ถ้าเกิดว่าญาติญาติพี่น้องที่อ่าอยากจะได้ของฝากจากเกาหลีก็บอกเขา
อ่า ครับ ครับ
โดยเฉพาะโสมนี่สุดยอดนั่นคือของแท้ที่นั่นของแท้จริงๆนะครับฝากกันไป
ก็เตรียมเงินไป ครับ ของแท้อ่า ก็สุดยอดในโลกนี้ก็ต้อง เกาหลี
นะครับฉะนั้นก็คือเพื่อนช่างได้ไปเที่ยวแน่นอนแล้วก็เมื่อได้จับฉลากจบเนี่ย
ครับ ครับ
แทบจะไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยอาหารการกินทุกอย่างพร้อมสรรพนะครับเตรียมอยู่อย่างเดียวกล้องถ่ายรูป
แทบไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มมาก ครับ ครับอันนี้สำคัญเลยนะ
นะครับไม่ต้องฟิล์มไม่ต้องเตรียมไป
กล้องถ่ายรูปนี่ อ๋อฟิล์มไม่ต้องเตรียมเพราะไม่มีที่ล้างที่เกาหลีอ่าเตรียมเมมไปเยอะๆเตรียมเมมอ่า
<laughs> ไอ้ไอ้ใช้เป็นกล้องเอ่อเป็นดิจิตอล เอส ดี card เข้าไปนะครับ
อ่าเตรียมเมมไปเยอะครับมีสถานที่ให้ถ่ายภาพมากครับ
เยอะมากต้องเตรียมเตรียมเตรียมหน่วยความจำไปเพียบ
ครับเตรียมไปเยอะ
นะครับ